ท่านก็เลยตัดสินใจ รอให้โยมพ่อหลับ ไปก่อน <laughs> พอโยมพ่อหลับ ท่านก็ ลุกขึ้นมา ออกจากห้อง ปิดประตู แล้วก็ กราบโยมพ่อท่านนี่หน้าประตูเลย <laughs> แล้วก็ไปเลย ไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็ เจอรถเมล์ก็ โบกรถเมล์นะแล้วก็ขึ้นรถเมล์ไป ไม่มีเงินเลยนะ ไม่มีเงินติดตัวสักบาท แล้วก็คิดว่าถ้ากระเป๋า มาเก็บเงินก็จะบอกว่าไม่มีเงินนะ แต่ถ้ากระเป๋าให้ลงก็จะลง ลงแล้วก็โบกคันใหม่ <laughs> แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆถ้ากระเป๋าบอกว่า มาถึงมาเก็บตังค์ก็จะบอกว่าไม่มี ถ้ากระเป๋าให้ลงก็จะลง ก็จะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวัดปากน้ำตั้งใจไว้ว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ พอดีเจอเพื่อนนะ เจอเพื่อนตั้งแต่ขึ้นรถเมล์คันแรก เพื่อนก็ถามว่าจะไปไหน บอกไปวัดปากน้ำ แล้วก็ เรา มีเงินติดตัวป่ะ บอกไม่มี เฮ้ย อยู่ยังไงไม่มีเงินติดตัว บอกก็ไม่มี ไม่มีจริง
ธุรกิจกับจิตใจ พัฒนาไปด้วยกัน ทานศีลภาวนาทุกวัน นี่แหละชีวิตฉัน เป็นชีวิตนักปฏิบัติธรรม